สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะเอาสูตร2ตัวบนมาคำนวณให้ทุกๆท่านได้ดูครับ แต่ก่อนที่จะดูผมจะย้อนไปให้ดูสักสูตรหนึ่งก็พอครับ ไม่ต้องย้อนไปเยอะ มันย้อนไปเยอะแล้วมันจะยาว คลิปมันจะยาวเกินไป บางคนเขาก็ไม่อยากดูยาวเกินไป มันเสียเวลา เอาเริ่มจาก สูตรนี้ครับ ก่อนที่มันจะออกงวดที่ผ่านมาคือ50431นะครับ คือผมจะใช้เลข3ตัวท้ายนะครับ เลขท้าย3ตัวนะครับ ครั้งที่2ครับ734แล้วก็เลขหน้า3ตัวของเลขรางวัลที่1ครับ จะเอา734กับ530ครับ จะใช้7 3 4แล้วก็5 3 0เอาเลข6ตัวเนี่ยบวกกันลงมาให้มันได้3ตัวครับ7บวก3ได้0 4บวก5ได้9 3บวก0ก็ได้3นี่ครับ จะได้เลขลงมาแบบนี้ แล้วก็เอาอีก3ตัวนี่บวกกันอีกทีนึงครับ0บวก9ก็ได้9 9บวก3ได้12จะได้9กับ2แล้วก็เอา9 2นะบวกกันก็ได้1 2บวก1ก็ได้3 9บวก1ได้0 9บวก3ก็จะได้12 9บวก1ตรงนี้ครับ ได้0แล้ว9บวก3ได้12ในตรงนี้ แล้วให้ ไขว้ตรงนี้ครับบวกกัน ดูดีๆนะครับ0บวก3ก็ได้3 2บวก1ก็ได้3 3นับเพิ่มไปอีกแต้มหนึ่งก็เป็น4นี่ครับ สูตรนี้จะเป็นแบบนี้ จะได้3กับ4แล้วเอาข้างบนนี่บวกกันอีกทีหนึ่งครับ ดูดีๆนะครับ0บวก9บวก3เนี่ย0บวก9ได้9 9บวก3ได้เท่าไหร่ครับได้12ลดแต้มครับ2 1แล้วก็0จับคู่ครับ ก็จะได้3 2 31 30 23 13แล้วก็03 4ครับ42 41 40กลับเลขครับ24ตรงนี้ต้องเป็น4ครับ41 42 41 40โอเค แล้วก็24 14แล้วก็04นี่ครับ เรากลับเลขไปด้วยมันก็จะได้ หลายคู่หลายชุดอยู่ แล้วเลขงวดที่ผ่านมานี่มันออกอะไรครับ ออก50431งวดที่ผ่านไปนะครับ ออก504แล้วก็31ก็เข้าล่างไป31แล้วก็4004นี่ครับ เข้าไปที่04แล้วผมจะเอาสูตร หน่วยบนมาตัดให้ครับ เนี่ยจะเอาเลขเนี่ยตัดให้ เป็นหลักหน่วยบนครับ นี่ก็ถือว่าแม่นที่สุดแล้วครับ คือเข้ามาทุกงวดครับยังไม่พลาดครับ งวดที่ผ่านมาที่มันออก50431มัน หลักหน่วยมันได้234ก็2มีอะไรมี32 42 3ก็มี13 03 4มีอะไรครับ ก็มี04 14 24ก็จะได้เลข1 2 3 4 5 6 7 8 8ชุด จะได้8ชุด แต่ว่าให้ท่านเล่นข้างบน มันจะมาข้างบนอย่างเดียว คือถ้ามันได้ข้างล่างด้วยคือเป็นตัวแถม อย่างงวดนี้มันมาทั้งบนทั้งล่างครับ ก็เข้าไปที่04ข้างบน นี่ครับ อันนี้4อันนี้0ต่อไปจะเป็นงวดที่1กรกฎาคมนี่แหละครับ ดูดีๆนะครับ เดี๋ยวท่านจะไม่เข้าใจ อย่าเพิ่งกดข้ามครับ ผมจะใช้เลขท้าย3ตัวครั้งที่2นะครับ426แล้วก็518ข้างบนนะครับ 4 2 6แล้วก็5 1 8สูตรคำนวณสูตรนี้มันเป็นแบบนี้ครับ นี่ครับ4 2 6กับ5 1 8นี่ครับ4 2 6แล้วก็5 1 8บวกกันเป็นคู่ๆครับ4บวก2ก็ได้6 6บวก5ได้11 1บวก8ก็ได้9 6บวก1ก็ได้7 1บวก9ก็ได้0 7บวก0ได้7เอา0บวก7ก็ได้7อีกทีนึง เอา7ตรงนี้ครับบวก7ก็ได้14 7บวก7ตรงข้างล่างอีกทีนึงก็ได้14นี่ครับ แล้วไขว้บวกอย่างนี้ครับ4บวก7 4บวก7อย่างนี้4บวก7ได้11ก็เอาแต่1อันนี้ก็4บวก7ก็ได้11ก็เอาแต่1 1บวกไปอีกแต้มหนึ่งก็เป็น2นี่ครับ สูตร2ตัวบนสูตรนี้จะเป็นแบบนี้ครับ แล้วก็เอาอีกตัวนี้บวกกันอีกทีหนึ่งครับเนี่ย6บวก1บวก9เนี่ย6บวก1ได้เท่าไหร่ครับ6บวก1ก็ได้17 7บวก9ได้เท่าไหร่7บวก9ก็ได้16 6นับถอยหลังครับ6 5แล้วก็4นี่ครับได้4 5 6 6 5 4จับคู่ครับ ก็จะได้1 6 1 5แล้วก็1 4กลับเลขครับ6 1 5 1แล้วก็4 1แล้วเอาลูก2ตั้งอีกทีครับจะได้2 6 2 5แล้วก็2 4แล้วก็กลับเลขครับ6 2 5 2แล้วก็4 2นี่ครับ งวดที่1กรกฎาคมจะได้เลขแบบนี้ครับแล้วก็ผมจะใช้ หลักหน่วยบนตัดให้อีกครับ หลักหน่วยบนงวดที่1กรกฎาคมครับ ก็จะได้1 2 3อย่างงวดนี้ก็เข้าไปที่4อันนี้ได้1 2 3 ตัดครับ1มีอะไรก็จะมี6 1 5 1 4 1 2มีอะไรครับก็มี6 2 5 2แล้วก็4 2ครับ3ไม่มี งวดนี้ได้6ชุดครับนี่ครับได้6 1 5 1 4 1 6 2 5 2 4 2ก็ลองเอาไปพิจารณาดูครับ ว่างวดที่1กรกฎาคมเนี่ยมันจะมาไหมเพราะว่า มันเข้ามา6งวดติดแล้ว เข้าใจนะครับผมคำนวณผมก็บอกสูตรไปเรียบร้อยแล้ว คลิปนี้ก็เอา2ตัวบนมาฝาก ทุกท่านแค่นี้ครับใครที่เข้ามาดูมาชมก็ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงครับอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนครับ ใครที่เข้ามาดูมาชมก็ขอให้ ร่ำให้รวยทุกๆคนครับ อย่าข้ามโฆษณาครับท่านต้องดูให้จบครับถ้าท่าน ข้าม ช็อตไปนี่ท่านก็จะดูไม่รู้เรื่องท่านก็จะมาว่าผมอีก เสียเวลาดูสักนิดหนึ่งครับ ช่วยกดไลค์กด ติดตามให้ด้วยครับ คลิปนี้ก็มาฝากแค่นี้ครับสำหรับสูตร2ตัวบนครับขอบคุณครับ